ยังอยู่กันที่จังหวัดตรังนะคะ ไปดูสีสันที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ ที่ร้านขายเครื่องสำอางจังหวัดตรังนะคะ มีแมวชื่อน้องถุงเงินค่ะ ไม่ชอบทานอาหารสำเร็จรูป แต่ชอบทานผัก แถมยังชอบความสำอางจนเป็นขวัญใจชาวตลาดค่ะ ที่ร้านขายเครื่องสำอางในตลาดสดเทศบาลนครตรัง นางสุประวีใจจ้อง เจ้าของร้านและเป็นเจ้าของแมวที่ชื่อถุงเงิน แมวเพศเมียพันธุ์ไทยอายุ 1 ปีกว่านะคะ มีนิสัยน่ารัก ไม่ดุร้ายและไม่ทำร้ายใคร และนับว่าเป็นดาวเด่นในตลาด ซึ่งเจ้าของสังเกตว่าในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ แมวชอบกินผักมากกว่าอาหารสำเร็จรูป แตกต่างจากแมวตัวอื่นๆ โดยผักที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือผักเหลียง ถั่วฝักยาว และกะหล่ำปลี เจ้าของแมวกล่าวว่ามีคนนำแมวมาทิ้งไว้ที่หน้าร้านของตน จึงเกิดความสงสารแล้วก็นำมาเลี้ยงไว้ ก่อนหน้านี้มีการได้ป้อนนมป้อนอาหารมาตลอดนะคะแต่เมื่ออายุได้ตั้งแต่เมื่ออายุ
ครับ
3 เดือนเลยค่ะ
อืม เพราะว่ายังไงก็คือถุงเงินเนี่ยก็ไม่ชอบทานอาหารเนาะแล้วก็แต่ก็ชอบไปกินผักที่ซื้อไว้เพื่อนำไปทำอาหารจึงพยายามไปล้างผักให้สะอาดทุกครั้งนะครับเพราะเป็นห่วงเรื่องของสารเคมีที่อาจจะปนเปื้อนปะปนตกค้างมาในผักต่างๆนะครับนอกจากนี้ยังพบว่าเจ้าถุงเงินเนี่ยมีความสำอางชอบแต่งตัวด้วยการเลียขนเช็ดหน้าแล้วก็ชอบนอนดูลูกค้าที่มาซื้อของเสมือนเป็นแมวกวักครับโดยส่วนตัวมีความรู้สึกว่าตั้งแต่นำถุงเงินมาเลี้ยงก็ขายดีมาตลอดนอกจากนี้ครับยังให้โชคให้ลาภอีกด้วยตนจึงยกให้เป็นแมวนำโชคแล้วก็ยังเป็นขวัญใจชาวตลาดในละแวกนี้ด้วยนะครับนี่เจ้าถุงเงิน
ใช่ เขารู้จักกระแสนะ
ฮะ
ช่วงกินเจเขาก็ไม่กินอาหารสำเร็จรูปเขากินผัก <laughs> แล้วเป็นเด็กแมวใต้ไหมกินผักเหลียง
ก็ไม่กินอาหารสำเร็จรูปช่วงนี้ก็กินผักไปก่อน เพราะฉะนั้นก็เป็นแมวใต้โดยแท้กินผักเหลียงอีกนิดนึงเดี๋ยวจบเจไปน่าจะกินผักเหลียงผัดไข่
<laughs> เออเนาะเออใช่ใช่ใช่ <laughs> เออใช่ตอนนี้อดใจก่อนนะอย่าเพิ่งกินกับผัดไข่
อย่าเพิ่งกินนะอีกไม่กี่วันลูกค่อยกลับไปกินอาหารปกตินะครับ
ไม่ได้ <laughs> ใช่
นี่เห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะครับ